ก็ไม่ได้ใช่ไหม กับผมนาบุญนาวาบุญนิยมครับก็เป็นผู้ดูแลคุณดวงดาวนะครับ เอ่อ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเหยื่อ เมาแล้วขับ ที่เรามีกิจกรรมอะไรกันมาหลายปีเนี่ย เราก็ ช่วยเหลือ ทำกิจกรรมอะไรกันมาตลอดนะครับ ทีนี้เรื่อง เอ่อเหยื่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จริงๆเรื่องรถเนี่ยนะมันก็เป็นความสะดวกนะครับเป็นความสะดวกแต่นั่นแหละ มันก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้านหรือว่าเป็นดาบสองคมมันก็มีอันตราย ทั้งกับผู้ที่ใช้รถเองทั้งผู้ที่ ไม่ได้ใช้แม้แต่อยู่บนถนนมันก็มีโอกาสที่จะ สูญเสียหรือรับผลกระทบอะไรที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุได้นะครับก็เลยอยากจะให้คุณดวงดาวได้ กล่าวถึงเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นบทกลอนอยู่แล้วนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดี <coughs> พอดีขอโทษด้วยนะคะเป็นหวัดค่ะ ดิฉันดวงดาวรัตนะนะคะ ตัวแทนเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับจังหวัดสงขลานะคะจะมากล่าวบทกลอนเพื่อสนับสนุนโครงการถนนสีขาวนะคะชื่อว่าขับอย่าเมานะคะ รถกับคนนั้นจะเป็นเช่นคู่กัน หากไม่หัดมีสติมิประมาทไม่ถึงตายก็พิการตลอดชาติ ที่เสียตาขาขาดอาจรอดตาย ไม่หูบี้หัวแบนก็แขนกุดมันแสนสุดอเนจอนาถน่าใจหาย อัมพาตครึ่งท่อนล่างนั่งเดียวดาย เป็นเจ้าชายเจ้าหญิงนิทราประดามี บ้างอัมพาตครึ่งซีกอีกแขนข้อ ชาทั้งตัวได้แต่กรอกตาหลอกผี คิดถึงคราครั้งก่อนตอนยังดี ไม่น่าขี่รถซิ่งวิ่งแข่งกัน ไม่น่าเลยชีวิตเราเมาประมาท ไม่น่าพลาดเพราะคึกคะนองต้องโศกสัน ไม่น่าโง่เอาสุรามาเมามัน ไม่น่ามั่นใจจนไม่ใส่กันน็อก ต้องเตือนตนทุกเวลาอย่าประมาท เลิกเด็ดขาดเรื่องเหล้ายาพาจนตรอก คาดเข็มขัดนิรภัยให้ลงล็อก สัญญาณบอกทำอย่างไรให้เคร่งครัด อย่าฝืนกฎจราจรสังวรไว้ อย่าฝ่าไฟแดงแซงซ้ายทางจำกัด ที่คับขันเลี้ยวซ้ายขวาระวังระมัด ดูให้ชัดขับช้าๆพาปลอดภัย ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เขาอาจเมารถ ขับฝืนกฎเพราะคิดว่าฝ่าไปได้ ทำเก่งโก้อวดฉลาดขาดน้ำใจ ผลนี่ไงเหยื่อที่เห็นเช่นเรานี้ ต้องเจ็บปวดรวดร้าวราวนรก ดังดาวตกดับอนาคตหมดทางหนี จะหันหน้าหาใครเขาใหญ่ดี ทรัพย์เคยมีเงินทองต้องสูญไป จากใจจริงเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ ไม่อยากรับอีกเลยนะสมาชิกใหม่ ไม่อยากให้พ่อแม่ญาติใครเสียใจ ไม่อยากให้เพื่อนพี่น้องต้องพิการ ขับอย่าเมาเอาสติเป็นที่ตั้ง อย่าเผลอพลั้งฝ่าฝืนกฎพื้นฐาน เมาแล้วขับคือเข้าขั้นอันธพาล จงขับเคลื่อนชีวิตท่านอย่างไม่เมาขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของรถกับคนนะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของสิ่งที่เราจะทำประโยชน์กันต่อไปแม้แต่ในโครงการถนนสีขาวเนี่ยครับ ที่เกี่ยวข้องกันอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า คุณดวงดาวนี่ไม่เข็ดนะครับ โดนอุบัติเหตุเนื่องจากว่าคนขับที่รถที่เขานั่งไปเนี่ย ดื่ม แล้วก็ขับไปแหกโค้งทำให้คุณดวงดาวต้องพิการ ที่ไขสันหลังแล้วก็ทำให้เป็นอัมพาตเดินไม่ได้ต้องนั่งเก้าอี้ล้อเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือในวันนี้เนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่ ดีอย่างมากเลยที่ทางพิธาน พาณิชย์เนี่ยได้เห็นความสำคัญของเรื่องการรณรงค์ลดอุบัติเหตุแล้วก็มาร่วมกันกับ โครงการเหยื่อเมาแล้วขับหรือว่าบุญทันตาอะไรก็ตามนะครับ ก็อดไม่ได้หรอกครับที่จะต้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ด้วยบทกลอนบทนี้นะครับ ดุจฝนโปรยจากฟ้าสู่นาแล้ง ดังศูนย์แสงส่องล่ายามหน้าหนาว คือน้ำใจ ชาวพิธานปานเดือนดาว เกินจะกล่าวนบนอบขอบพระคุณ
ขอบขอบพระคุณพี่นางบุญมากนะคะ เจ้าบทเจ้ากลอนตลอดนะคะ